ขายปูก็ตาม ก็รวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมด จะมองเท่าไรก็ไม่เห็นพระ <coughs> เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตา ทิ้งผ้าปูลืมตาดูพระใหม่ เห็นพระภาพพระแจ่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้น นานๆหน่อยก็หลับตาปุ๊บ เมื่อหลับตาไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปูอีก เป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปูทะเล เธอก็เศร้าสลดใจ <coughs> ต่อมาถึงการอุทิศส่วนกุศล พระท่านแนะนำบอกว่าให้พญายมและเทพเจ้าเป็นพยานในการบำเพ็ญกุศล ถ้าท่านอธิบายว่าบังเอิญพญายมท่านบอกว่าถ้าใครทำบุญไว้ เวลาอุทิศส่วนกุศลให้ฉันเป็นพยาน ถ้าบังเอิญที่จะต้องผ่านสำนักฉัน การสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นพยานให้เพราะบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อน เธอก็บอกดีใจถ้อยคำนี้ เวลาท่านนำอุทิศส่วนกุศลก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงยังไงไม่ขอลงนรกแน่ <coughs> เธอคิดในใจว่าแต่ขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามหนีบกันแน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เจ็บตายเธอไม่ได้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียว แล้วก็กลับบ้าน คืนนี้ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อน พอเสร็จจากการอุทิศส่วนกุศลแล้วก็วิ่งแรกก็ไปหาจุดสังฆทาน จะชุดใหญ่500 800 1,000 2,000ก็สตังค์ไม่มี มีสตังค์ผสมเศษได้100 บาทเอาชุด100เถอะ ก็ชุด100มาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายสังฆทานทันทีชุด100 บาท ก็ทำสังฆทานชุด100 บาทชุดเล็ก <coughs> แล้วก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไป ตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเข้ามากวนใจ จะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว เมื่อตอนกลางคืนเจริญกรรมฐานเสร็จ ก็ถวายสังฆทานอีกครั้ง แต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกัน ประเดี๋ยวภาพพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกัน เธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันที่สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด็ดขาด ปูไม่ปรากฏเห็นแต่พระอย่างเดียวไปถึงแล้วปั๊บไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ตั้งหน้าตั้งตาใจตาตาจ้องภาพพระพุทธรูปกับพระสงฆ์ที่พูด เอาสองพระพระนี่ขับปู รวมความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้เอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลาของพระสงฆ์ที่พูดบ้างจำลีลา และจำภาพพุทธรูปบ้างดูสองอย่าง อย่างไหนเลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทน วันนี้ชัดเห็นภาพพระพุทธรูปเห็นภาพพระสงฆ์ ปูไม่เกิดเธอดีจะดีใจมาก ก็รวมความว่าทำอย่างนี้มาได้3 ครั้ง วาระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยก็สอกกระแสมาหลายวันมันปวดศีรษะบ้าง แน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติ แต่ในเวลานั้นก็ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็น ภาพก็ชัดเจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางทีมันปวดมากภาพก็หายไป เมื่อคลายหน่อยก็ปรากฏว่าจิตเห็นภาพแต่ใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนะมะปะทะบ้างพุทโธบ้างสังขาร เห็นภาพจับภาพพระสงฆ์บ้างจับภาพพระพุทธบ้างสลับกัน ในที่สุดเธอก็ตาย เวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตาย มันเป็นในความมีความรู้สึกวูบหนึ่ง อาการปรากฏที่แรกมันอืดเสียดมากอาการอืดเสียดหายไป มึนงงให้ไปจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยือกเย็นมีความสบายใจจับภาพพระพุทธรูปภาวนาว่าพุทโธ เดี๋ยวก็พุทโธบ้างเดี๋ยวก็นะมะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นคุณทั้งหมด ภาพพระก็เกิดมีสภาพแจ่มใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับ เป็นทองอร่ามขึ้นในที่สุดพระยิ้ม เห็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน มาตอนนี้เธอคุยบอกก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูง ได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่ง มาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก วิมานของเธอแจ่มใสมากสดสวยมาก แพรวพรายเป็นยับเป็นสีน้ำมันก๊าซเป็นเพชรสีน้ำมันก๊าซ ไม่รู้จะบายยังไงจะว่าขาวก็ไม่ใช่มันใสนะ ถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไร เธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมณฑปแก้ว และพระพุทธรูปในมณฑปแก้ว ถามว่าไปในมณฑปตั้งกี่ครั้งท่านบอกไป3 ครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยามปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นมณฑปก่อน ไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบาย ตัดภาพปูทิ้งไปเห็นพระแทนดูภาพมณฑปก็ชอบใจ อันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วใสมากสว่างมาก ถามว่าเธอมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่ เธอมีนางฟ้าเป็นบริวารและมีเทพบุตรบริวารเธอก็ยิ้ม เธอบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะ มีแต่นางฟ้าเป็นบริวารนางฟ้าที่เป็นบริวารนั้นมี 4,000 คน เครื่องประดับประดาก็มากก็ถามเธอว่าเขาบอกเธอว่าอยากจะเห็นวิมาน ก็ปรากฏว่าเวลานั้นวิมานลอยมา ในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านผู้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถยนต์ไปได้เขาลากไปได้ ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์ไม่ต้องลาก เพราะต้องการอยากจะเห็นวิมานวิมานก็ลอยมาทันที นางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสมากวิมานของเธอโตมากโตมาก และมีความสว่างสวยมาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเก่า เวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่ เธอก็บอกว่าทราบ ภาพนางยักษินีในความจริงไม่ใช่นางยักษินีจริง เป็นภาพที่แสดงออกเมื่อท่านปรากฏนี่เอง เดิมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นคงจะเป็นพยานให้ท่านทราบ ว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอทราบไหม ถ้าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าทราบ เขาจะเอาฉันไปไว้นรกชั้นที่5และถามเธอว่าจะไปไหม เธอก็ตอบว่าที่ไปซอยสายลม พระสอนบอกว่าให้หนีไปนิพพาน เวลานี้ท่านก็ตั้งใจไปนิพพานจะไปฟังเทศน์ที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์และว่าที่ประชุมเทวสภา ก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศ วันไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างก็พระอินทร์ท่านก็เทศแทน ท่านเทศสงเคราะห์ ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อ ให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเอง ว่ากรรมที่เป็นอกุศลที่ดั้งเดิมที่ก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นอกุศลมีไหม และกรรมที่เป็นอกุศลนั้นทิ้งเราหรือยัง เทวดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่าน รวมความว่าไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหน ที่ไม่มีบาปกรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลัง นั้นเทวดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศลหวังปณิพาน เมื่อคุยกับเธอจบก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหม เธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งตามท่าน ท่านเขียนหนังสือแล้วก็บอกเขาด้วยนะ ว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้า ตายเมื่ออายุ57 ปี
เป็นไปตามใจหวัง อย่างนี้นะ อ้าวก็เช่นอย่างว่าเงินทองเข้าของหามาได้แล้วอย่างนี้ แล้วก็ใช้ไปก็หมดไปอาหารบริโภครับประทานแล้วก็หมดไปหมดไป อะไรต่ออะไรผ้านุ่งผ้าห่ม นุ่งห่มไปแล้วก็ ผุไปขาดไปหาใหม่มา อยู่อย่างนี้เรื่อยไป แล้วเมื่อไรถึงจะจบสักทีบัดนี้ ถ้ามีอายุยืนอยู่ตั้ง พันปีหมื่นปีแสนปีอย่างนี้ มันก็จะต้องเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้แหละ จะต้องหาอยู่หากิน อยู่อย่างนี้ จะต้องเป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบากเพราะการ หาอาหารมาเลี้ยงมันร่างกายอันนี้นะ มันเป็นอยู่ได้ด้วยอาหารนี้ ถ้าไม่มี อาหารหล่อเลี้ยงแล้วก็อยู่ไม่ได้ร่างกายนี้ เอาถ้าไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ไหวอีกเหมือนกัน มันก็ต้องหาเงินทองมาซื้อผ้านุ่งผ้าห่ม ถ้าไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยกันฝนกันลมกันแดด กันสัตว์ดุร้ายต่างๆอันนี้ก็อยู่ไม่ได้อีกไม่ไหวอีก อย่างนี้แหละ เมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลง ไม่มีหยูกยารักษาไม่มีโรงพยาบาลก็ไม่ได้อีก อย่างนี้นะให้สังเกตให้พิจารณาดูให้ดี ร่างกายอันนี้นะ ดังนั้นนะ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้พิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ จึงเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ เพราะมันเกี่ยวเนื่องอยู่กับภายนอก มันต้องหาสิ่งภายนอกมาบำรุงบำเรอจึงอยู่ได้การแสวงหาเช่นนั้นไม่ใช่ว่ามันสุขสบาย บัดนี้นะ พูดถึงว่าคนผู้มีบุญ เอาถ้าผู้มีบุญ ได้ทำกุศลคุณงามความดีมาแต่ปางก่อนมากอย่างนี้ บุญกุศลนำมาเกิดในโลกนี้บุญกุศลก็ดลบันดาลให้ ได้ปัจจัยสี่นี่มาโดยง่ายโดยสะดวก ไม่ได้กลากกรรมลำบากมากมายนัก นี่ บุคคลผู้มีบุญน้อยอย่างนี้ บุญกุศลอันนั้นมาตกแต่ง สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับได้แต่น้อยแล้วบัดนี้นะ เมื่อมันได้แต่น้อยมันไม่พอแก่ความประสงค์ก็เดือดร้อน ดิ้นรนแสวงหากันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก อย่างนี้นะ เอาคนที่มีบุญน้อยจริงๆ เกิดมาแล้วก็ ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งเลย ที่บ้านที่เรือนจะเป็นที่อยู่อาศัยก็ไม่มี ต้องไปอาศัยผู้อื่นเป็นอยู่ อย่างนี้นะ ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะ อำนวยความสะดวกสบายให้ยิ่งเป็นทุกข์หลาย นี่ลองพิจารณาดูความทุกข์ของคนเราเป็นชั้นๆลงไปอย่างนี้แหละ นี่นะ แล้ววันนี้ลองพิจารณาดูสิ พวกเทวดาอยู่บนสวรรค์ที่นี่ ที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดแล้วทรงแสดง ไว้ให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง มนุษย์เรานี่แหละเมื่อประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ไม่ทำบาปไม่ทำกรรมมันชั่วดังกล่าวมานั้นแล้ว ทำแต่กรรมดีให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เช่นนี้แล้ว ทำบุญก็ทำมากด้วย รักษาจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ไม่ให้ใจมันเกาะมันคล้องอยู่ในโลกนี้นะ เมื่อหมดบุญในชาตินี้แล้ว ละโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลที่สั่งสมมาในปัจจุบันนี้ มันก็นำให้ไปเกิดในสวรรค์เป็นเทวบุตรเทวดา บุญกุศลอันนี้มันมีกำลังมากบัดนี้นะ มันก็นิรมิตหรือว่าตกแต่ง ปราสาท ราชมณเฑียรอันสวยๆงามๆให้ได้อยู่ได้อาศัย บุญอันนี้ก็ตกแต่งให้มีร่างกายอันละเอียดประณีตสวยงาม ผิวพรรณผุดผ่อง ไม่อืดอาดยืดยาดเหมือนอย่างรูปกายมนุษย์บัดนี้นะ อยากจะไปไหนนึกอยากจะไปไหนตัวก็ลอยไปเลย ไม่ได้มี รถลาเหมือนอย่างมนุษย์โลกของเรานี่ ถึงจะมีก็มีเป็นรถทิพย์ รถทิพย์นี่ก็ลอยไปในอากาศไม่ได้วิ่งไปในบนพื้นดินเหมือนอย่าง รถของมนุษย์เรา ไม่มีการขัดข้องไม่ได้ชนกันเลยรถทิพย์ ไอ้อย่างนี้แหละความสุข ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่บุคคลกระทำตกแต่งให้ มันย่อมแตกต่างกันยิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากันอย่างนี้ แล้ววันนี้ผู้มีปัญญาทั้งหลาย แม้ไปเกิดเป็นเทวดา หากว่าได้ภาวนาอยู่แต่เป็นมนุษย์แล้ว ได้มีปัญญามองเห็น สังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงจะเป็นส่วนหยาบก็ดีส่วนละเอียดก็ดี มันก็ไม่เที่ยง ถึงจะไปเป็นเทวดาได้อาศัย ของทิพย์ของละเอียดปาณีตบรรจงอยู่อย่างนั้น มันก็ไปอยู่ชั่ว ระยะหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าอยู่ยั่งยืนนานกว่าอายุของมนุษย์เรา มีความสุขไปนาน ถ้าเทียบกับปีเดือน ของมนุษย์นี่มันก็นับเป็นหลายล้านปี หลายร้อยล้านปีนั่นแหละไอ้ความสุข อยู่บนสวรรค์อย่างนี้นะ แต่ถึงกระนั้นบุญอันกุศลที่ทำไปได้เป็นมนุษย์มันก็หมดเป็น เมื่อบุญหมดลงแล้ว เทวดาก็ต้องตาย เทวดาตายไม่มีกองฟอนเผากันเหมือนอย่างมนุษย์เรา ตายแล้วร่างกายก็ ปลิวเป็นพัดธุลีเป็นผงธุลีไปเฉยๆ อย่างนั้นมันละเอียดมาก นี่นะ ดังนั้นให้พากันพิจารณาดูให้เห็น ไอ้บุคคลที่จะ ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ก็เพราะเหตุว่ามันอิ่มในความสุขในโลกอันนี้แล้ววันนี้นะโลกนี้โลกหน้านะ เอาทำบุญกุศลในโลกนี้ล่ะตายแล้วไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาบนสวรรค์ ได้เสวยความสุขในสวรรค์ อยู่ไปภาวนาไปสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในมนุษย์นี่นะ เมื่อไปเกิดเป็นเทวดามันก็ไม่ลืมอ่ะ มันก็ภาวนาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาไป อย่างนี้พอรู้ว่า บุญนี่บุญเก่าที่ทำมานะมันจะหมดลงแล้วมันก็แสดงให้เห็นแล้ว ดอกไม้ ธูปเทียนอะไรประดับประดาปราสาทก็เศร้าหมองไปเหี่ยวแห้งไป ผ้านุ่งผ้าห่มอะไรก็เศร้าหมองลง ผิวพรรณวรรณะก็เศร้าซีซูบซีดลงไป เทวดาก็รู้ได้ว่าอายุบุญวาสนาจะหมดแล้วอายุจะหมดแล้ว อย่างนี้นะ บัดนี้ก็ผู้ที่ได้ภาวนาก็พิจารณาเบื่อหน่ายแล้วบัดนี้โอ้ยความสุขในเทวดาก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเนาะ อย่างนี้แหละ แต่แล้วในตำราท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าหากว่าเทวดาผู้มีบุญมากมีอายุยืนนะ ก็จะได้พบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาตรัสรู้ในโลก แล้วเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปแสดงพระอภิธรรม โปรดพุทธมารดาอย่างนี้นะ เทวดาเหล่านั้นได้มาฟังอภิธรรม อันเป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกอย่างนั้นแล้วก็ สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ในสวรรค์เลย นี่ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีกแล้ว ท่านก็บำเพ็ญเรื่อยไปถ้าหากว่าได้บรรลุมรรคผลขั้นต้นขั้นกลาง อย่างนี้แล้วถ้าบรรลุอนาคามีท่านก็ไปเกิดในพรหมโลก ถ้าบรรลุอรหันต์ท่านก็เข้าสู่นิพพานไป แต่ถ้าเทวดาตนใดอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ยังไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลอะไรได้อย่างนี้ ก็จะต้องจุติลงมาสร้างบุญบารมีในโลกนี้อีกต่อไป นี่เป็นอย่างนี้แหละ อานุภาพแห่งบุญกุศลความดี ในพระพุทธศาสนานี่นะ อานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้นพวกเราควรพากัน กราบไหว้สักการะบูชาควรระลึก ทำความเลื่อมใสในพระคุณทั้งสามนี้ ไว้ในใจให้มั่นคงทีเดียว นึกว่าอ๋อพระพุทธเจ้านะพระองค์สิ้นราคะโทสะโมหะแล้วนะ กิเลสทั้งหลายที่รบกวนใจเราให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในโลกนี้ไม่มีอยู่ในพระทัยของพระองค์แล้ว พระองค์จึงทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้คิดลงตรงนี้ให้มาก เราเองถ้าเราละกิเลสเหล่านี้ให้หมดไปสิ้นไปแล้ว เราก็ทรงคุณอันประเสริฐ เรียกว่า พระนิพพานนั้นไม่มียิ่งไม่มีหย่อนกว่ากันเลย เสมอกันหมดบัดนี้เมื่อถึงพระนิพพานแล้วนะ แต่เมื่อยังไม่ถึงพระนิพพานนั้น ไอ้คุณพิเศษต่างๆนั้นยิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากัน พระสาวกที่ได้สำเร็จอรหันต์แล้วท่านก็ทรงคุณพิเศษ ยิ่งน้อยกว่าพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้านั้นทรงคุณพิเศษมากกว่าพระสาวกเป็นอย่างนั้น คุณพิเศษทั้งหลายเหล่านั้นก็ระงับไปหรือว่าเหลืออยู่แต่ในโลกนี้แหละวันทุกไหม บัดนี้เมื่อดวงจิตเข้าสู่พระนิพพานไปแล้วเสมอกันหมดเลยบัดนี้ ไม่มียิ่งไม่มีหย่อนกว่ากันแล้ว นั่นแหละจุดหมายปลายทางแห่งชีวิตของเราทั้งหลาย ดังนั้นเมื่อได้สดับตับฟังแล้ว ขอให้พากัน จับเอาธรรมะคำสอนที่แนะนำสั่งสอนมานี้ สุดแล้วแต่ใครจับอุบายอันใดได้ ก็จำเอาไว้แล้วเอาไปสอนจิตใจของตนเข้าไป ให้มันเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายต่อโลกสงสารอันนี้ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เราจะได้ รีบเร่งทำความเพียร บำเพ็ญ สมถะวิปัสสนานี้ให้แก่กล้าขึ้นไป จนบริบูรณ์ ได้ด้วยดีแล้วก็จะได้พ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารไป ดังแสดงมาก็สมควรแก่เวลา ขอจบลงเพียงเท่านี้